ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์เข้ากับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะมีเรื่องตื่นเต้นมีเรื่องให้ ให้ติดตามมีเรื่องให้เร้าใจมีเรื่องให้ต้องลุ้นนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอะไรได้บ้างนะครับเป็นอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลย เงินนะฮะ ใครกลัวโดนโดนเลื่อนไหมแบบ ถึงเวลาต้องชำระเงินให้กับเราเราต้องได้เงินวันนี้อยู่ดีโดนเลื่อนอะไรแบบนี้นะฮะ หรือจะเป็นงาน อยู่ดีตกงานอะไรเงี้ยนะครับให้ตื่นเต้นคือโดยรวมนะครับผมว่าภาพรวมมันมีโอกาสที่จะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะครับหรือได้งานใหม่ก็ได้นะ คุณตกงานอยู่หรือว่างานบางอย่างที่แบบทำทำอยู่อยู่ดีเปลี่ยนงานนะครับหรือว่ามีการผลัดใบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงานนะครับมีการเริ่มต้นมีการได้นับหนึ่งกับอะไรบางอย่างนะฮะฉะนั้นการเริ่มต้นสิ่งใดๆก็ตามในช่วงนี้ของคนเกิดวันนี้นะครับต้องพยายามนะครับอย่าสติแตกอย่าคิดมากอย่ากังวลอย่าเครียดนะครับเนื่องจากว่าโอกาสที่จะได้ทำแล้วดีในระยะยาวมีนะครับฉะนั้นมันเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามนะครับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นเปลี่ยนแล้วมีมีมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันดีกว่าของเดิมนะครับถ้าต้องเปลี่ยนแปลงกับของเดิมให้คุณเลือกการเปลี่ยนแปลงนะครับจะดีกว่าเรื่องของเดิมถ้าคุณเลือกได้นะแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้โดนจับให้ไป ไปทำนู่นทำนี่นั่นก็ไม่เป็นไรครับคุณก็ทำไปเถิดนะฮะและในช่วงนี้นะครับมันมีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับ กับสิ่งที่ เขาเรียกว่าถ้าเป็นทั่วไปนะฮะเขาเรียกว่าเรื่องที่คาดไม่ถึงอ่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ คนรอบตัวอาจจะมีหัวหน้าบางคนย้ายออกเข้าเพื่อร่วมงานลูกน้องเรา แฟนเราอะไรนะครับเปลี่ยนงานตกงาน คนรอบตัวของเรานะฮะมีข่าวเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะครับและจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรานะครับ อาจจะเป็นขอเป็นเงินก็ได้นะครับขอเป็น ทรัพย์สินของก็ได้ขอเป็นความช่วยเหลือหรือ connection อะไรบางอย่างที่เรามีก็ได้หรือขอเป็น อะไรก็ได้อะคือมาขอเรานะครับดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องช่วยเหลือใครที่ถ้าเขาเครดิตดีก็ช่วยได้นะครับแต่ถ้าเขาเครดิตไม่ดีงี่เง่าแล้วก็ คอยที่แบบเสี้ยมหรือแทงข้างหลังเราอยู่ตลอดเวลาอะไรพวกนี้นะคุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะฮะการช่วยเหลือใคร บางทีก็ต้องเลือกนะครับไม่ใช่ว่าต้องช่วยทุกคนเราไม่ใช่เราไม่ใช่พ่อพระเราไม่ใช่นักบุญนะครับดังนั้นบางอย่างที่เราไปช่วยคนที่ไม่โอเค แล้วพอคนที่เขาโอเคคนที่ดีๆมาแล้วเราไม่มีกำลังที่ไปช่วยเขาเนี่ยเราก็จะเสียดายพลาดโอกาสที่จะช่วยเหลือคนดีๆนี่คือการเลือกที่จะช่วยนะครับคนเกิดวันศุกร์บางทีใจอ่อนนะครับปากแข็งใจอ่อนบางทีก็ใจร้อนหัวร้อนบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อาจจะไปปะทะคารมอะไรกับใครนะครับนี่บางคนอาจจะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะบางคนอาจจะได้บ้านได้รถได้ ได้โอกาสได้โบนัสได้เออแปลกนะมันเป็นมันบางทีต้องถามว่า มันเป็นช่วงที่คนก็แย่หรือวิกฤตกันนะครับแต่ผมก็บอกว่ามีส่วนหนึ่งที่จะได้นะครับได้คือได้อะไรที่แบบเฮงๆที่มันเซอร์ไพรส์นะฮะได้แบบห้าบาทสิบบาทอะไรนี้คือไม่ใช่นะครับอันนี้มันคือไม่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่โชคลาภแบบแบบที่เราเข้าใจหรือว่าโชคลาภแบบที่เราต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้จริงๆมันคาบเกี่ยวสัปดาห์หน้าด้วยนะพวกมุมดาวมันคาบเกี่ยวไว้ด้วยนะครับมันก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับของบางอย่างนะคุณจะได้อะไรบางอย่างนะครับหรือชื่อเสียงก็ได้นะฮะบางอย่างบางทีมันก็จะมาในรูปนั้นได้ถ้าใครทำอาชีพที่มันต้องใช้ชื่อเสียงนะครับแล้วทีนี้ครับมุมดาวช่วงนี้ คุณต้องลุยลุยนะครับทำงานเชิงรุกนะครับ ถ้าต้องคุยกับอะไรใครเจรจาอะไรใครคุณทำเลยถ้าต้องมีไอเดียโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำทำเลยถ้าคุณจะต้องไป ปฏิเสธอะไรใครในสิ่งที่คุณลำบากใจมานานแล้วไม่รู้จะปฏิเสธยังไงคุณปฏิเสธได้เลยนะครับมันเป็นจังหวะชีวิตที่ต้องตัดสินใจนะครับให้มันชัดเจนในช่วงนี้นะครับถ้าคุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงนี้คุณทำได้เลยแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับการเจรจาการติดต่อการต่อรองหลายๆอย่างจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ ให้คุยให้พูดก็ได้นะฮะก่อนก่อนเสาร์อาทิตย์หน้านะครับก็จะดีนะโอกาสที่สำเร็จมีมากกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วดวงคุณจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะโดนเลื่อนถูกยกเลิกหรือว่าอะไรที่มันวุ่นๆนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องต่อมาครับในระยะนี้ถ้าใครที่แบบอยากมีจ็อบพิเศษหรือหางานพิเศษนะครับคงต้องคุยกับคนรู้จักเก่าๆหัวหน้าเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าๆแฟนเก่ายังไม่เอาแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเก่าๆนะครับที่เราเคยดีลงานร่วมด้วยหุ้นส่วนเก่าอะไรพวกนี้นะครับที่มันที่เขาโอเคกับเรานะไม่ใช่ว่าที่แบบทะเลาะกันแทบตายเอาคนหรือเปล่าไม่เอาเดี๋ยวมันก็มาหักหลังเราหรือมาแกล้งเรานะครับเพราะฉะนั้นกับคนที่โอเคช่วงนี้ คุณต้องเชื่อมสัญญาณคุณต้อง คุยนะครับกับคนหมู่มากจะดีอย่าเก็บตัวนะครับช่วงนี้อย่าเก็บตัวนะพยายามหาอะไรทำให้มันยุ่งๆเข้าไว้นะครับระยะนี้อาจจะบางคนอาจจะแบบ โอ้ยเบื่อเซ็งซึมเศร้าเหงาโอ้ยชีวิตคือแบบ บางทีก็บางทีมันเจอเรื่องแย่ๆเจอเรื่องหนักๆถูกต้องครับเพียงแต่ว่าระยะนี้พยายามอ่าที่อย่างที่บอกครับทำงานเชิงรุกอย่าคิดถึงอดีตบ่อยเกินอะไรที่อดีตที่มันไม่โอเคนะครับอย่าไปนึกมันบ่อยเกินนะครับอะไรที่มันดีๆที่มันโอเคนึกเข้าไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มุมดาวที่เกี่ยวข้องนะครับกับ อนาคตข้างหน้ากับคนช่วยเหลือกับ ไอเดียที่เราอยากจะเสนอพวกนี้มันจะให้ผลบวกกับเรานะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำอะไรที่เป็นอนาคตเข้าไว้นะฮะ เงินงานความรักนะในช่วงนี้นะครับมุมดาวความรักระยะนี้ระวังจะ ระวังจะรู้สึกแบบ เหงานะครับเหงาเหนื่อยท้อล้า ซึมนะฮะหรืออะไรที่ที่มันแบบ มันรู้สึกว่ามันวงเหวงนะฮะมันเคว้งเคว้งอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับคุณต้องต้องยุ่งยุ่งเข้าไว้หน่อยนะครับคุณต้องทำงานเยอะๆคุณต้องศึกษาคุณอยากเรียนอะไรที่ที่อยากเรียนอยากจะศึกษาอยากจะไปทางไหนนะครับที่ที่ไปได้ด้วยนะ แล้วก็อยากทำอะไรนะครับทำได้เลยนะครับยุคนี้มันทุกอย่างบางทีมันอยู่ในในโซเชียลหมดนะครับในการที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็อยากที่อยากจะหารายได้อะไรพิเศษนะครับช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นี่มีปัญหาเรื่องรายได้พอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันรอดนะครับถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ แบบแย่ที่สุดจริงๆนะครับแต่ผมว่ารอดนะครับถึงแย่ที่สุดก็จะมีทางออกนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเงินในช่วงนี้นะครับโอกาสได้เงินฟลุกๆมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินมีโอกาสได้ ความสำเร็จที่เป็นตัวเงินมีอาจจะได้ไม่มากนะหรือมีเซอร์ไพรส์นะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองมีนะครับเออช่วงนี้แฟนเรื่องความรักนะครับแฟนช่วยเหลือบางอย่างคุณได้นะครับใครที่มีแฟนไปอยู่ใกล้ๆแฟนใครที่มีแฟนแต่ว่ามันไม่ไม่มีโอกาสที่อยู่ใกล้คุณก็จะโทรคุยหรือจะติดต่อจะเชื่อมเชื่อมสัญญาณในทางใดทางหนึ่งนะครับจะโซเชียลอะไรก็ได้นะครับพยายามอยู่ใกล้ๆพยายามให้เขา หรือได้ยินเสียงเขาหรือว่าคุยกับเขาทางใดทางหนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องดีๆนะครับแฟนเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับเป็น power bank เคลื่อนที่ให้กับเราได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรคุยกับเขานะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าแฟนไม่คุยด้วยก็ ก็พยายามคุยหน่อยก็ดีนะฮะพยายามใจเย็นๆนะช่วงนี้คุณอาจจะหงุดหงิดง่ายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็พยายาม แฟนจะเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้ที่ที่เรา รู้สึกดีด้วยนะครับช่วงนี้ดีเป็นพิเศษนะนี่ผมกำลังนึกอะไรอย่างนะครับคนเกิดวันวันศุกร์นะครับ อยากทำงานใหม่ไหมหรือเอ่อไปทำอาชีพใหม่หรือว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ ไหมนะครับมีนะมีนะแล้วทำแล้วดีด้วยนะฉะนั้นใครที่บางคนอาจจะเป็นอ่ะเป็น second job เป็นเป็นงานพิเศษเป็น job ที่สองก็ได้นะครับก็ทำได้นะครับผมว่าช่วงนี้ คุณโฟกัสเรื่องของงานกับเงินดีพิเศษนะครับส่วนเรื่องความรักก็อยู่ใกล้ๆแฟนโอเคนะครับใครที่อยากเปลี่ยนงาน ช่วงนี้ถ้าคุณสมัครที่ใหม่ได้ นะครับแล้วเขารับก็ไปได้นะครับไปได้นะ ใครอยากจะมีอาชีพใหม่นะครับคุณศึกษาทุกอย่างแล้วจะเริ่มต้นนะครับในช่วงนี้ แต่ว่าอย่าลงทุนหนักเกินนะ ทำได้ไหมทำได้นะครับเนี่ยคือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับของคนเกิดวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทำอะไรได้ทำไปนะครับในระยะนี้ฮะเงินงานความรัก สุขภาพ จุกเสียดแน่นท้อง ลม กรดไหลย้อนนะฮะ จะอยู่แถวๆกระเพาะกับลำไส้เพราะฉะนั้นลมมันจะแรงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารไม่ดีกินอะไรไม่รู้แล้วก็ ท้องไม่ย่อย ท้องผูกนี่อะไรพวกนี้นะหรือท้องเสียกินนมกินอะไรแพ้นมแน่แพ้นมคือรู้สึกที่หลายคนที่แพ้นมนะแล้วก็มันก็เลยไม่ย่อยก็เลยแพ้โปรตีนในนมนะครับไม่ย่อยโปรตีนในนมก็เลยถ่ายมาเป็นของของเหลวนะแล้วก็เรื่องต่อมาครับคือเรื่องของ ร่างกายอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องที่ว่านี้แล้วนะครับก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ นอนนะครับ หนึ่ง มันแบบนอนไม่หลับหรือนอนสะดุ้งตื่นกลางดึก สองตื่นมาแล้วไม่สดชื่นเพราะฉะนั้นคุณจะหาเรื่องการนอนคุณหาวิธีที่จะนอนให้ไวขึ้นก็ได้หรือว่าก่อนนอนคุณอย่าไปกดใช้สายตาอะไรเยอะหรืออย่าเครียดอะไรก่อนนอนหรือวางโทรศัพท์มือถือสักชั่วโมงก่อนนอนแบบนี้นะครับจะช่วยคุณได้ดีนะฮะแล้วก็อย่ากินอะไรแบบกินปุ๊บแล้วก็อีกสักชั่วโมงนอนไม่เอานะครับคุณต้องทิ้งไว้อย่างต่ำก็ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับถึงค่อยนอนนะฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับใครที่จะใช้เลขมงคลในเรื่องต่างๆนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเลขหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเลขหกถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเลขเก้าถ้าเกี่ยวข้องกับโชคลาภแล้วก็เรื่องของสุขภาพเลขแปดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสองนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้ฮะสีเหลืองนะครับสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีส้มนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับเลี่ยงๆหน่อยนะฮะคือสีชมพูนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพุธนะครับวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์ครับ ทำบุญนะครับทำอะไรก็ได้ที่อยากทำทำไปเลยนะครับคุณจะทำให้สัตว์ให้เด็กให้คนให้โรงพยาบาลให้วัดทำได้หมดครับอะไรที่มันสบายใจถ้าไม่มีตังค์ ทำอะไรให้บุพการีก็ได้นะครับคุณทำให้คุณเป็นกำลังใจคุณพูดดีๆนะครับที่เป็นมัทุรสวาจาคือพูดสร้างสรรค์พูดให้คนมีความสุขคุณก็พูดให้บุพการีทุกคนที่คุณรักคุณที่คุณเคารพคุณที่คุณศรัทธาหรือว่าครูบาอาจารย์คุณมีความสุขนี่ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ